ตอนนี้อยู่ที่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ อยู่ที่ ลพบุรี ครับ นี่คือช่วงเย็นแล้วเนาะเข้าไม่ได้
ท่านที่ได้สถานีลพบุรีที่สถานีลพบุรีผู้โดยสารที่มีของที่ตลาดลพบุรีกับท่านลงจากขบวนรถ มาดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำมาให้ครบถ้วนถูกต้องครับ
ต้องมากลางวันนะครับ นี่มัน
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งศูนย์สองรับส่งผู้โดยสารสถานีเชียงใหม่ปลายทางที่กรุงเทพ
ช่วงเย็นพอดีเข้ามาธุระทางนี้ก็เลยแวะถ่ายหน่อย อยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟลพบุรี
มีผู้โดยสารที่รับและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากทางที่นั่งภายในขบวนรถอย่างถูกต้องครับ
ก็ จะเชื่อมต่อไปทางวังนาลายทางโน้น
Attention please welcome to Lopburi Station. This is the to Thai Station, the Station of Thailand. That is the item of the can come to subject gate. Thank you. ขบวนรถจอด
ก็เป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรีครับ เสียงแต่รถไฟอาจจะเข้าหน่อยครับช่วงนี้เสียงอาจจะเบา ใส่หน้ากากอยู่เนาะเสียงก็เลยเบา